ฟรีเครดิต ห้าสิบ ไม่ต้องฝากก่อน เธอน้อยเล่นง่ายใจจริงแอดไลน์ at บี เค เค เก้า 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 ที เอช
สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้านี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าวันนี้ ลูกากูเปิดใจหลังกด สอง ประตูช่วยเชลซีเปิดบ้านถล่มแอสตันวิลล่าไป สามต่อศูนย์ โดยงานนี้ทางโรเมลู ลูกากู สไตรเกอร์ร่างยักษ์ของทางเชลซียอมเปิดเผยความรู้สึกหลังยิงคนเดียว สอง ประตูในเกมเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ถล่มแอสตันวิลล่าไป สามต่อศูนย์ ต่อหน้าแฟนๆที่เข้ามาชมเกมกันจนเต็มความจุในสนาม โดยเขาได้บอกว่าการได้สวมชุดการแข่งขันของเชลซีลงเล่นต่อหน้าแฟนๆในสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์คือความฝันของผมมาตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบแล้ว และวันนี้มันกลายเป็นความจริงทั้งหมดแล้วสตาร์ทีมชาติเบลเยียมได้กล่าวกับทางสกายสปอร์ตหลังซัดเบิ้ลใส่แอสตันวิลล่าผู้มาเยือนในครั้งนี้ โดยการนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าผมทำงานหนักมากแค่ไหนกว่าจะก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ ฉะนั้นทุกชัยชนะทุกประตูที่ยิงเพื่อทีมจึงมีความหมายเหลือเกินและวันนี้ก็ถือว่าวันสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเราด้วยเช่นเดียวกันนะ แน่นอนว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจแถมยังแสดงความเห็นถึงความมุ่งมั่นที่อยากจะเอาชนะคู่ต่อสู้ออกมาตั้งแต่นาทีแรกจนกระทั่งหมดเวลานี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นจากพวกเขามากมายที่สุดเลยนะ โดยสองประตูที่ยิงได้ในวันนี้เกิดจากความช่วยเหลือของผู้เล่นคนอื่นเขาทั้งสิ้นเพราะตอนที่อยู่อิตาลีเพื่อนจะถวายพานมาให้สองประตูงามๆแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเกมนอกนั้นคือต้องพยายามสร้างโอกาสขึ้นมาเองแทบทั้งหมดเลยแต่พอกลับมาเล่นที่เชลซีชุดนี้มันคือแตกต่างกันมากจริงนะเพราะทุกคนช่วยกันบุกเข้าแดนสุดท้ายกันตลอดเวลาเลย อย่ารับว่าผมนั้นมีความสุขกับการเล่นฟุตบอลให้กับทางเชลซีมากจนอธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ถูกเลยนะและหวังว่าพวกเรานั้นจะรักษามาตรฐานอันยอดเยี่ยมแบบนี้เอาไว้จนจบฤดูกาลอย่างแน่นอน เป็นกันว่างานนี้ก็ทำให้ไอ้ตู้ของเรานั้นมั่นอกมั่นใจขึ้นมาทันทีนะฮะหลังจากสามารถพาเชลซีนั้นเบิกสกอร์ได้เป็นนัดที่สองแล้ว เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มี Liverpool ไหมรัชฟันธงแค่สี่ทีมลุ้นแชมป์ธุรกิจเท่านั้น โดยทางเอียนรัชฟันธงว่ามีแค่สี่ทีมที่ลุ้นแชมป์ฟุตบอลธุรกิจในซีซั่นนี้ยกแมนซิตี้ดูเหลื่อมกว่าทีมอื่นๆเขาแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นโดยทางเอียนรัชตำนานกองหน้าของทาง Liverpool มั่นใจมาว่าหงส์แดง Liverpool นั้นมีศักยภาพพอที่จะลุ้นแชมป์ฟุตบอลธุรกิจในฤดูกาลใหม่นี้แข่งกับทางแมนซิตี้แชมป์เก่าเชลซีและก็แมนยูที่น่ากลัวขึ้นมามากเลยนะหลังได้คริสเตียโน โรนัลโดกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสกลับคืนถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดกันอีกครั้งโดยทางรัฐวัย ห้าสิบเก้า ปีรายนี้แสดงความคิดเห็นมาว่ามีสี่ทีมชั้นนำที่มีโอกาสในการคว้าแชมป์โดยที่แน่นอนว่าแมนซิตี้เป็นทีมยากที่จะเอาชนะ เป็นทีมยอดเยี่ยมและเป็นแชมป์เก่า อย่างไรก็ตามเชลซีอาจจะเป็นม้ามืดเข้าป้ายในฤดูกาลนี้เหมือนกับทาง Liverpool ก็เป็นได้นะ โดยเชลซีทำได้เยี่ยมตั้งแต่โทมัสทูเคิลเข้ามาคุมทัพ และพวกเขาก็เยี่ยมขึ้นไปอีกกับการสัญญากับทางลูกากู ส่วนแมนยูจบด้วยอันดับสองเมื่อฤดูกาลที่แล้ว และปีนี้พวกเขาเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีม ในการดึงตัวคริสเตียโน โรนัลโดมาร่วมทีม ซึ่งช่วยพวกเขาได้อย่างมากเลยนะ โดย Liverpool อาจจะเป็นรองแต่พวกเขาได้โจโกเมส จอร์แดนฮานเดอร์สัน และก็เฟอร์จิลฟันไดกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้ว มันเหมือนกับการสัญญานักเตะหน้าใหม่ถึงสามคน หากพวกเขาสามารถรักษาความฟิตไปตลอด มันก็ไม่มีเหตุผลเลยว่าทำไม Liverpool นั้นจะท้าแชมป์ไม่ได้เลยในฤดูกาลนี้ เป็นว่างานนี้เอียนรัชนั้นก็บอกว่าเรานั้นคือม้ามืดนะฮะ เดี๋ยวเจอกันม้าจะมืดไม่มืด แต่ทางลูกากูนี้มองไม่เห็นเลย เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เชื่อสิงห์ไฮโซโดนเจาะตาข่ายน้อยที่สุดในฟุตบอลภารกิจในปีนี้ โดยทางเบ็ดแฟนนะผมเว็บเดิมพันออนไลน์ชื่อดัง มั่นใจได้เลยว่าเชลซี ภายใต้การสร้างทีมของโทมัสทูเคิลจะเป็นสโมสรที่โดนเจาะตาข่ายน้อยที่สุดแล้วในฟุตบอลภารกิจในซีซั่นนี้ นับตั้งแต่ทางกุนซือเยอรมันย้ายมาทำงานแทนที่แฟรงค์ลัมพาร์ดเชลซีก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาครองอย่างยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือ แม้สิงห์ไฮโซจะไม่ใช่สโมสรที่ยิงประตูคู่แข่งได้มากมาย ทว่าในเกมรับยากเหลือเกินที่จะเสียประตูในครั้งนี้ โดยปัจจุบันเชลซีนั้นรั้งรองจ่าฝูงทางฟุตบอลอังกฤษแข่งไปสี่นัดมีทั้งหมดสิบแต้ม เทียบเท่ากับทางแมนยูจ่าฝูง และก็ Liverpool อันดับที่สามทว่าเชลซีนั้นเสียประตูเพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นเท่ากับทาง Liverpool และก็แมนซิตี้ โดยเบ็ดแฟร์นั้นยกให้เชลซีไปเต็งจ๋าเสียประตูน้อยที่สุดในซีซั่นนี้ที่เรทราคา สามต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายสามไม่รวมทุน เต็งสองเป็นแมนซิตี้และก็ Liverpool ที่ราคา ห้าต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายห้าไม่รวมทุน ส่วนเต็งสามเป็นแมนยู เจ็ดต่อหนึ่ง แทงหนึ่งจ่ายเจ็ดไม่รวมทุนครับ เป็นว่างานนี้นะผมเชลซีของเรานะฮะเป็นสิงห์ไฮโซที่โดนเจาะตะข่ายน้อยที่สุดแล้วตามคำทำนายของเบ็ดแฟนนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ วีเอล่าเลือกชมแข้งเชลซีรายนี้หลังพาเรตยำใหญ่ใส่ไก่เละเทะไป สามต่อศูนย์ โดยปาทริกวิเอรานะครับผมผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซออกมาชื่นชมดาวเตะของเชลซีรายหนึ่งหลังเกมอาฟุตบอลอังกฤษที่ทัพดิอีเกิลเปิดรังถล่มท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์นัดเมื่อคืนวันก่อนที่ผ่านมา โดยปาทริกวิเอล่าผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลซยกย่องคอนเนอร์การาเกอร์ดาวเตะที่ยืมตัวมาจากทางเชลซีหลังโชว์ฟอร์มได้สุดประทับใจในเกมเปิดบ้านถล่มท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ไป สามต่อศูนย์ ในศึกฟุตบอลอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยศึกฟุตบอลอังกฤษนะฮะที่สนามเซลเฮิร์พาร์คระหว่างทางคริสตัลพาเลซทีมอันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนพบกับทางท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์จ่าฝูงศึกฟุตบอลอังกฤษปรากฏว่าปาทริกวิเอราทำแสบพาลูกทีมเปิดรังถล่มอดีตคู่ปรับเก่าสมัยเป็นนักเตะอย่างสเปอร์ที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนไปแบบหมดสภาพไป สามต่อศูนย์ โดยได้ทางออสซอนเอดูอาร์กองหน้ารายใหม่ซัดสองประตูช่วยทีมประเดิมสนามคว้าชัยนัดแรกได้สำเร็จในครั้งนี้ โดยเจ้าของทัพของ The Eagle นั้นได้รับชัยชนะเป็นครั้งแรกของเขาตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งในช่วงซัมเมอร์จากจุดโทษของวิฟริตซาฮาและก็สองประตูของเอสซอนเอดูอาร์ เหนือสเปอร์ที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนหลังจาเฟตทางกังก้าเจอใบแดงในครึ่งหลังและในขณะที่ทางเอดูอาร์สร้างความมือฮากับการประเดิมสนามด้วยสองประตูโดยที่ประตูแรกนั้นเกิดขึ้นหลังจากจากลุกมานั่งสำรองลงสนามมาได้เพียงแค่ยี่สิบเก้าวินาทีแต่เป็นนักเตะที่เพิ่งเซ็นสัญญามาเมื่อช่วงซัมเมอร์อีกคนเตะตามวิเอราอีกครั้ง โดยคอนเนอร์รักฟุตบอลเขากล่าวเขาคนนี้มีพลังงานเหลือเฟือและเขาเล่นได้ดีไม่ว่าจะอยู่กับผู้จัดการทีมคนไหนก็ตามทีเพราะความหลงไหลที่เขามีต่อเกมพลังงานที่เขานำมาสู่ทีมนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเลยนะ การเกอร์นั้นช่วยแอสซิสต์ให้กับทางพาเลซในประตูที่สามโดยเป็นคนจ่ายให้กับทางเอดูอาร์ยิงและก็ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยในใจกลางแดนกลางของทีมทางนี้แข้งหัวสิบปีรายนี้ทำคนเดียวสองประตูในเกมที่เสมอกับทางเวสต์แฮมไปสองต่อสองในนัดที่แล้วซึ่งฟอร์มการเล่นในวันนี้ที่เซลเฮิร์บพาร์คเป็นการทำงานที่วิเอรานั้นนำสไตล์ของตนเองไปใช้ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งผู้จัดการทีมถอดจากทางฟรอยเฮดสันและในขณะที่อดีตกองกลางอาร์เซนอลนั้นได้กล่าวมาว่าการคุมทีมในฟุตบอลอังกฤษนั้นเป็นความท้าทายแต่เขานั้นก็สนุกกับการทำงานร่วมทีมกับทีมงานของเขา มันจะเป็นสิ่งที่ท้าทายภารกิจเป็นอะไรที่ท้าทายเป็นอย่างมากเลยนะเขากล่าวเสริมตั้งแต่ผมมาที่นี่ผมก็รายล้อมไปด้วยผู้คนที่มีประสบการณ์ในภารกิจมากมายและผู้คนที่น่ารักผมมีสตาฟที่ดีเป็นอย่างมากเราจะไม่เคลิบเคลิ้มไปกับชัยชนะเพราะยังมีงานต้องทำอีกมากมายในวันนี้ โดยพาเลซหวังว่าจะพกพาความมั่นใจในวันนี้ในการเดินทางไปเยือนแอนฟิลด์ในสัปดาห์หน้าเพื่อพบกับทาง Liverpool เรานั้นจะสนุกกับมันเพราะผู้เล่นสมควรได้รับชัยชนะจากนั้นเราจะทำงานอีกครั้งในช่วงเช้าวันจันทร์เป็นว่างานนี้นะผมทางวิเอรานะฮะก็กล่าวชื่นชมไอ้หนูการเกอร์คนนี้ว่าเจ๋งจริงๆ คุ้มแล้วที่เอามาจากทางเชลซี และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรเชลซีประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ